อ่ะขออนุญาตอัปเดตสักนิดนึงบ้านไม่มูอยู่ไม่ได้
ถึงขั้นประกาศขายเลย
<laughs> ก็ <chuckles> ไม่มูอยู่ไม่ได้จริงๆก็เป็นบ้านแบบเชื้อสายจีนนะเนาะแล้วก็คือเรื่องฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยก็คือดูมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ด้วยพี่แมทก็จริงๆก็เชื้อสายจีนคือถึงแม้ว่าเขาดูจะหน้าฝรั่งแต่เป็นเป็นฝรั่งแล้วก็เป็นจีนด้วยอะไรอย่างงี้เขาก็เลยค่อนข้างเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องของพลังงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือก็ดูเพื่อความสบายใจแหละแล้วก็อ่าคือในเรื่องของบ้านเนี่ยคือจริงๆก็ไม่ใช่ว่าแบบขายไปเลยคือจริงๆเราให้น้องชายกับน้องสาวอยู่ก็คือบ้านก็ยังอยู่คือก็ต้องดูว่าแบบอ่าในการใช้งานมันเหมาะกับเราไหมแล้วก็คือดูไปดูมาเนี่ยสำหรับเราอ่ะมันต้องปรับหลายอย่างก็เลยรู้สึกว่าการที่จะปรับน่าจะแพงกว่าเริ่มต้นใหม่ เพราะมันต้องทุบมันต้องสร้างมันต้องมีค่าออกแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยช่วงช่วงเวลานั้นน้องชายน้องสาวแต่งงานพอดีมีครอบครัวพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วบ้านหลังใหม่ที่ไปดูเนี่ยคือดูเรียบร้อยแล้วฮวงจุ้ยทุกอย่างหรือว่าสร้างใหม่
หรือสร้างใหม่
ก็คือหลังที่พูดถึงตอนแรกที่บอกว่าเออแบบอยู่ไม่ได้เพราะว่าอะไรเงี้ยคือมันเป็นบ้านที่เสร็จสรรพเป็นของโครงการแต่ว่าอันหลังใหม่ที่จะสร้างเนี่ยคือเริ่มจากแบบศูนย์
ค่ะ
อ่า
ออกแบบใหม่เลยก็ได้ตามที่เราวางไว้ที่เราต้องการเนี่ยค่ะ
คือตามฮวงจุ้ยเป๊ะ
ฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็ก็ตามฮวงจุ้ยเลยใช่ <laughs> ว่าแบบควรจะเป็นแบบนี้หันหัวทิศไหนนอนทิศไหนเดินเข้าทิศไหนประตูไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยก็ค่ะ
ๆดูเลิกษ์ลงเสาเอกบ้านอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อแน่นอน <laughs> ดูทุกอย่างเพื่อความสบายใจค่ะ
ก็มีความทั้งจีนและไทยด้วยเนาะอะไร
ใช่ใช่ก็ก็เอาหมดละค่ะอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วสบายใจแล้วคิดว่าทำแล้วดีก็ทำ <laughs> เลขที่บ้านอาจจะเลือกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเอ่อเลขที่บ้านที่มันมาอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เลขที่บ้านด้วยไหมคะ บอกเลขที่บ้านได้ไหมคะ
เลขที่บ้านมันเท่าไหร่ <laughs>
ใกล้ละใกล้
ใกล้แล้ว
แล้ว
ใกล้
ไง
อย่าพึ่งสิเดี๋ยว
คนถัดไปละ
เดี๋ยวนะมันเริ่มด้วยจากอะไรจำไม่ได้แล้วมันมีมันยาวมากเลยเพราะมันมีแบบมันมีเลขข้างหน้าแล้วก็ทับแล้วมันก็จะมีเลขอะไรตามหลังเพราะมันมีแบบเหมือนหลายหลายโครงการอยู่ในนั้นอะไรอย่าง
ถ้าใบ้ ยาว
เอาทับสักหน่อยค่ะทับสักหน่อย
เงี้ย ค่ะเริ่มต้นด้วย
อ่ะให้บอกสองตัวก็ได้แบบบอกอะไรก็ได้
อ่า
นี่คือเรา
ลองใบ้หวยใบ้หวยใช่เราใบ้ถ้าถูกนี่
นี่เราใบ้ใช่ไหมเราใบ้อยู่ใช่ไหม ใบ้ของรอบวันที่หนึ่งหรือสิบหก
วันนี้วันที่สิบหกสิบหก
<laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ อ่าวันที่สิบหกใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเอ่อสามเก้า
ก็ดูเผื่อจะมีน้ำดงน้ำแดงเข้าบ้านแล้ว
ถ้าใครถูก
แต่ทำไม่ได้อย่าโทษกันนะอย่าว่ากันนะ
อ่ะแล้วตั้งแต่มีอันนี้มาแบบมีเราชีวิตเรามีอะไรดีๆเข้ามาบ้างแล้วหรือยังคะลีเดียเออ
ก็จริงๆแล้วคือบ้านบ้านยังไม่เสร็จเลย เราก็ยังยังทำแบบจริงๆเราเพิ่งเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในเลิกเลิกของเรื่องการเอ่อเสาเข็มอะไรเงี้ยอ่าเสาเอกเสาโทอ่าก็ก็น่าจะเป็นต้นปีค่ะต้นปี
ลงเสาเอก เรียกว่าเริ่มต้นใหม่ในปีมะโรงกันเลย
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นปีจีนต้องกุมภา <laughs> ใช่ใช่
อันนี้คือต้องรอกุมภาใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูวันอีกทีหนึ่งค่ะแต่น่าจะประมาณช่วงต้นปี
ทุ่มทุนทุ่มเทอะไรยังไงขนาดไหนคะกับละกับบ้านหลังใหม่ที่เป็นฮวงจุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเออ
บ้านหลังนี้
พุ่งขนาดไหนก็จริงๆก็รู้สึกว่าคนเราทุกคนเนี่ยคือมันก็เรื่องบ้านมันก็สำคัญนะเนาะคือเราเติบโตมาก็อย่างแรกอาจจะเริ่มต้นจากรถหรือว่าคอนโดหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็พอมีครอบครัวปุ๊บก็รู้สึกว่าเป้าหมายอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นบ้านบ้านที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็คิดว่าเราก็ทำให้เต็มที่แต่เอาที่เราไหวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ค่ะ
วางงบไว้กี่หลักคะอะไรยังไงบ้าง
วางงบไว้
ตอนนี้ budget เนี่ยยังตีกันอยู่ค่ะ
แต่ทำบ้านเขาบอกเท่ากับบานกลัวไหมพี่เดียวว่ามันจะแบบบ้าน
คือมีแต่คนบอกว่าเอ่อ
ให้ทำใจ
ให้ทำใจไว้เพราะว่าปกติ budget จะบานปลาย
เออ
<laughs> คืออะไรที่ตั้งไว้เนี่ยก็ต้องเผื่อไว้ประมาณไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าพอถึงเวลาจริงมันจะบวกลบค่ะ
แต่ณตอนนี้กลมๆประมาณเท่าไหร่คะกับบ้านหลังนี้
ที่วางไว้
วางไว้
โห มันก็ต้องต้องเป็นหลักเป็นเป็นสิบอยู่แล้วที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเราจะเขาเรียกอะไรนะดูทุกขั้นตอนเลยไหมพี่เดีย
ต้องลงไปดูเองเลยไหมอะไรเงี้ย
เออ
คือถ้าดูเองคืออาจจะดูในเรื่องของดีไซน์แล้วก็คงมีคนแบบเป็นเป็น manager มาช่วยดูเพราะว่าเราเองไม่ได้รู้ในเรื่องของการก่อสร้างเท่าไหร่ว่าแบบอันนี้มันทำถูกระบบหรือยังแบบมันทำแล้วมันโอเคหรือยังใช้งานได้แล้วพังภายในเดือนนึงหรือเปล่าอะไรคือไม่เป็นไงก็ต้องต้องมีคนมาดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่ดูๆเลยต้องฮวงจุ้ยมันต้องถูกมุมถูกอะไรแน่นอน
ใช่ก็เพื่อความสบายใจอะไรเงี้ยคือแต่มันก็ make sense ในหลายๆอย่างในในการแบบเอ่อทำให้มันตรงหลักฮวงจุ้ยนะอย่างเช่นนะคะเขาบอกว่าอ่าห้องนอนเนี่ยไม่ควรอยู่เหนือครัวเพราะอะไรเพราะว่านอนแล้วมันร้อนอ่าหรือว่าเอ่อห้องห้องกินข้าวไม่ควรอยู่ใต้ห้องน้ำเพราะอะไรเพราะว่าของเสียมันก็จะอยู่บนหัวเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยเออมันก็แบบเออมันก็
อ่า
make sense นะอะไรอย่างเงี้ยก็
กลายมาอย่างนี้ทำให้เรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยไหมทางด้านฮวงจุ้ยด้วยไหมหรือยังไงคะ
<laughs> มันก็พอรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบอ่ะบันไดควรจะวนซ้ายไปขวาตามที่นาฬิกาที่โลกของเรามันเดินยังไงมันก็ต้องเดินตามเข็มนาฬิกาเราไม่เดินถอยหลังไม่ย้อนหลังเราจะเดินหน้าอย่างเดียวเลยอ่ะมันก็
อ่า
มันก็เออมันก็ make sense อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
เออ แล้วอย่างซินแสนี่ไปแบบให้ใครมาดูเรื่องฮวงจุ้ยให้อะคะ
เป็นอ่าเป็นอาจารย์ที่ดูให้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลยตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ยอมรับนะว่าเรานี่คือสายมูเหมือนกัน
<chuckles> สาย <laughs> จริงๆก็ในเรื่องเรื่องของของฮวงจุ้ยจริงๆก็เป็นเป็นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ดูมาแล้วก็เราก็แบบเคยชินคุ้นเคยกับการดูฮวงจุ้ยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยพอเราเริ่มโตมามีครอบครัวก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดูเพื่อความสบายใจแล้วก็แบบก็คิดว่าเป็นก็เป็นสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮวงจุ้ยบอกว่าต้องมีทายาทเพิ่ม
อ๋อ <laughs> ทายาทเพิ่มคงคงจบที่สามนะคะ <laughs> พอแล้ว
พี่แมทธิวได้เลิกทำหรือยัง
เรียบอกว่าหลังจากช่วงเนี้ยคือช่วงนี้เขาเขาบอกเขายุ่งเขาต้องทำงานก่อนแล้วก็ช่วงต้นปีพอทุกอย่างมันโอเคก็จะจะเริ่มทั้งบ้านเริ่มทั้งอ่าเลิกเลิกมงคลนี้ค่ะ
อ๋อมีเรื่องมงคลเรื่องมงคล
<laughs> เลิกมงคลนี้ค่ะ
คือยังไงก็จะไม่เปลี่ยนใจว่างั้นพี่เดีย
ไม่เปลี่ยนใจแล้วไม่ไหวแล้วค่ะร่างร่างแม่จะไม่ไหวแล้วค่ะ
พอเขาบอกเลิกมงคลเลยต้องยอมปีหน้าก็ปีหน้าใช่ไหมคะ
ปีหน้าก็ปีหน้าเริ่มมงคลอันนี้ไม่ได้ดูจากอาจารย์นะคะเมียบอกค่ะ <laughs> คุณภรรยาบอกว่าคุณต้องไปแล้วล่ะค่ะ
เออซึ่งเขาก็ไม่ได้ขัดขืนแล้วใช่ไหม
ไม่แล้วค่ะโอเค
เออ
รอรอแค่วันค่ะ
สามคนก็พอแล้ว
พอแล้วค่ะพอแล้ว
รอรอเลิกรอเลิกด้วยลูก
รอ
รอเลิกรอเลิกเออเลิกมงคลนะคะว่าจะวันไหน
รอเลิกมงคล โอเค บอย
โอเคขอบคุณค่ะ
ถ้าได้นะสามเก้านะ
เดี๋ยวหนูเอาน้ำแดงมาให้นะ
น้ำแดงมาถวาย
แต่ละ
แล้วทับอะไร
ทับอะไรไม่รู้เลยนะ
อ๋อก็ยังไม่อ๋อแต่สามเก้ามันเป็นเลข
แต่สามเก้ามันคือข้าง เลขข้างหน้า
คือมันเป็นเลขของโครงการแล้วก็ทับหลังที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปดู
อ่า
จำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้เพราะมันเป็นที่เปล่าอ่ะ
ต้องรอให้เสร็จก่อนถึงจะไปขอใช่ไหม
ใช่มันเป็นมันเป็นที่เปล่าจริงๆมันน่าจะมีอยู่แล้ว